สวัสดีครับ วันนี้อ้ายปากห้วยจะพามาลงแขกอยู่เขื่อนครับ เป่งเขื่อนครับ มื้อนี้ครับ นี่คือวิธีลงแขกตึกปลาครับ ล่าปลาอยู่ในเขื่อนครับ ขอฝากติดตามอ้ายปากห้วยในช่องยูทูบไปด้วยครับ ช่วงนี้ยอดวิวของอ้ายปากห้วยกำลังได้ 5 ล้านวิว ถึงคลิปละ 3 ล้านวิวแล้วครับพี่น้อง นี่พี่น้องมากินข้าวปลาได้ร่วมพ้นกันมาทั้งเมืองอำเภอเขมราฐเลยพี่น้อง มื้อนี้ม่วนม่วนซื่นหลายพี่น้อง มื้อนี้อ้ายปากห้วยก็ได้ออกมาล่าคือกันครับ เอ้ย พี่น้อง บาดสวยงามพี่น้อง ปลามีแต่รุ่นละ 5 โล 6 โลครับ นี่เพิ่นจะลอกหนองใหม่ครับ เลยระดมพลกันทั้งอำเภอมา เพื่อจับปลาจับหอยกุ้งหอยปูปลามากินกันครับพี่น้อง ขอฝากกดไลค์กดติดตามอ้ายปากห้วยด้วยนะครับ ช่วงนี้คนติดตามกำลังยอดไลค์กำลังสิพอ 30,000 คนแล้วครับพี่น้อง แหใหญ่แหน้อยมีเบิดครับ ตามไซส์ตามหยัง นี่คือวิธีตึกแหครับ ภาษากลางก็คือทอดแหนะครับ บ้านผมเขาบ่ทอดครับ มันกินบ่ได้ครับ มีแต่ตึกเอาครับพี่น้อง พ่อใหญ่มาแต่เช้าแล้ววันนี้ครับ
กำลังมา กำลังมา
กำลังมาครับ ได้หลายแล้วบ่ ได้จักโตละ
กำลังมา กำลังมา
นี่ครับคือเขื่อนครับ เพิ่นจะเป่งเขื่อน เพิ่นจะปรับปรุงเขื่อนใหม่ครับ เพื่อจะให้เก็บอ่างเก็บน้ำได้หลายขึ้นครับ ช่วงฤดูหน้าแล้งน้ำมันก็จะลดลง ชาวบ้านก็จะใช้น้ำได้บ่หลายครับ เพิ่นก็จะปรับปรุงเขื่อนใหม่ จะลอกเขื่อนใหม่นะพี่น้องนะ นี่เขื่อนยาวสุดหูสายตาเลยครับ เป่งไปประมาณได้ประมาณ 2-3 มื้อครับ น้ำจั่งบก ปลากระโห้ใหญ่ ปลาขาวดำเพิ่นก็ว่าได้หลายโลอยู่ครับพี่น้อง
หลายอยู่ เอาเมือแล้ว
เอาเมือแล้วเพิ่นว่า เอาเมือเฮ็ดจั่งใดกินพ่อ ขอฝากกดติดตามอ้ายปากห้วยด้วยนะครับ อยู่ในช่องยูทูบพิมพ์เข้าไปว่าอ้ายปากห้วยครับ ในเพจก็อ้ายปากห้วยครับ หรือในเฟซบุ๊กก็อ้ายปากห้วยคือกันนะครับ ช่วงนี้ยอดไลค์ของอ้ายปากห้วยใกล้จะผ่านแล้วครับ คลิปละ 3 ล้านวิว 5,500,000 วิวครับ แต่ละคลิปของอ้ายปากห้วยครับ ขอฝากติดตามพี่น้องทั้งในช่องยูทูบนี้นะครับพี่น้อง นี่ครับ ม่วนซื่นนะครับ บ้านผมครับ หากินหาอยากม่วนอย่างเดียวครับ นี่คืออำเภอเขมราฐครับ จังหวัดอุบล อีสานบ้านเฮานี่แหละครับ หากินแบบบ้านๆ ครับ
เอาปลามาแบ่งให้ลุงก้อยนะ
ไปใส่ เดี๋ยว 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 โอ้ยพี่น้องตกใจเบิดงูพี่น้องโอ้ยงูยังมาตัวใหญ่เลยนี่เกือบมันเหยียบโอ้ยตกใจเบิดครับ อีสานบ้านผมนี่ม่วนเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกดตะไคร้ให้นำนะครับโอ้ยยังก่อมันจะไข่เด้อเนาะ
บ่ให้มึงกินยาพิษซ่องบ่
โอ้ปะตองเดี๋ยวนะครับเดี๋ยว นี่ครับ เรือดำนี่หลายตัวแล้วครับ เดี๋ยวเอาเรือออกมาครับนี่ครับ เพื่อจะจอบบ่อนครับบ้านผมเอื้นจอบบ่อน นี่ครับวิวสวยเลยครับเพื่อจะ ปรับปรุงเขื่อนใหม่ครับพี่น้อง เดี๋ยวสูบน้ำเปียงน้ำบอก
เอาน้ำมันซุ่ม
เออจักอยู่
ไปตรงไปเรื่อยๆเลยบ่หอนขึ้นนี่ยาวเนี่ย
เออจัก
มีแมคโครเนี่ยเห็นอยู่กลาง
นี่ครับเป็นวิวสวยเลยครับนี่คือ เขต หมู่บ้านบ้านไซพูนครับตามไออำเภอเขมราฐครับ เป็นเขื่อนที่ลำเขื่อนใหญ่ครับเพิ่นจะ หลอกเขื่อนอ่างเก็บน้ำไม่เพื่อจะให้ชาวบ้านได้ทำนาปังหรือปลูกผักปลูกพืชสวนครัว เพื่อจะไปขายอยู่ตลาดครับ เลี้ยงชีพเลี้ยงประชากรของเฮานะครับ ชาวบ้านก็น้ำลดลงก็จะได้มาหากินเก็บกุ้งเก็บหอย ปูปลากินนี่ครับโอ้ยพูดครับ ไม่ได้งมบ่ไอ้ แต่ข่าวเลย
เฮ้ยจะวันบ่